สองแล้วนะครับผม งูนะฮะ ตัวที่ผมเลือกก็จะเป็นตัวนี้เลย ผมได้ คัสตอม นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม นี่น่าจะเป็นเกมใหม่นะครับผม แต่ว่า มัน สุดยอดมาก มันเจ๋งมาก ผมชอบนะครับ เก็บในเกมได้เลยนะครับผม โอเค เรามาเล่นกันเลยนะฮะ ผมไม่รู้ว่าสัญญาณภาพเป็นยังไงนะ ตอนนี้มันเขียนว่า การเชื่อมต่อสตรีม ไม่เสถียรนะครับ เพราะอะไร ไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะเป็นสัญญาณอินเทอร์เน็ตของผมนะครับ โอเค นี่นะเรา ทำแต้มหรือว่าเก็บพวกผลไม้ กินผลไม้อย่างงี้นะฮะ ยิ่งกินเยอะๆตัวเราก็จะโต นะครับ แล้วก็ลำดับของเราก็จะ เพิ่มขึ้น จะไต่เต้าขึ้นนะฮะ ตอนนี้ผม ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็คะแนนด้านหลังนะฮะ มันจะบอกไว้ ตอนนี้ผม สามร้อย สี่ร้อย ที่ผมเล่นกัน ผมไม่แน่ใจว่าสตรีมของผมจะเป็นยังไงนะ สังเกต งูของผมที่ผม คัสตอม นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ งูแบบอย่างเดือด นะครับ มีขาด้วยงู จริงๆงูมันไม่มีขา จริงๆงูของคนอื่นนะเจ๋งกว่าผมอีก ลูกบอลตัวนี้นะฮะ มันจะเป็นไอเทม ก็คือ เราสามันไอเทมตัวนี้มันจะสุ่มให้เรา ตัวที่ผมได้จะเป็นตัวยิงนะฮะ ยิ่งเรา ผมก็จะได้ โอ้ย ผมตาย โอเค ถ้าเราตายอ่ะ มันก็จะทิ้งพวก ของ ไว้ให้คนอื่นกิน คนที่ฆ่าผมนะฮะ จะชื่อปีเตอร์พิง ตัวนี้เราสามารถเพิ่มเพื่อนได้นะครับ ผมจะเพิ่ม เพราะ เพื่อนในเกมนี้ค่อนข้าง มีน้อยหายาก เราก็เพิ่มไป เลยนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นคะแนนที่เราได้ เอ็กซ์ พี นะครับ ต่างๆ โอเค เราจะมาลองเล่นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ รีสปาว นะครับ อันนี้เป็นไลฟ์ครั้งแรก เกมนี้ของผมนะครับ เดี๋ยว โอ้ย ผมต้องขอโทษนะ ผมบอกแล้วผมสายแตกนะฮะ โอเค อีกทีหนึ่งฮะ ขอแก้ตัว เกมนี้นะฮะ มันก็คือห้ามชนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกำแพง ต้นไม้ ก้อนหิน พวกนี้ฮะ ไม่ได้ชนไม่ได้เลย ก็นี้ฮะ ก็มีคนสตรีมก็เยอะ ผมชอบนะฮะ มันเจ๋งดี มัน สาม ดี มัน มันเฟี้ยวอะฮะ ซึ่งตัวอื่นผมก็เล่นนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมว่ามันดีอะ เออ ผมชอบ ดู ดูงูคนอื่นนะครับ โอ้โห โคตรเจ๋งอะ แนวมังกร อุ้ย อันนี้เขาตายนะครับผม สามารถเก็บได้เลย ยิ่งเรากินมันนะฮะ ตัวเราก็จะยิ่งโตนะครับผม เราสามารถกลายร่างเป็นผีเพื่อเก็บพวก พวกนี้ได้ หรือว่าไปกวนเขาได้ ปึ๊บ ปุ๊บ ไอเทม โอ้ยเหี้ย โอ้ย เนี่ยมันจะมีขึ้น ขึ้นเขา ผมตายอีกแล้วครับผม เอ้ย สายแตกจริง โอเคผมก็ขอ อ่ะเนี่ย จะบอกว่ามันอยากให้ลองไปเล่นดูนะครับ มัน มันดีมาก โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีการซื้อพวกของต่างๆนะฮะ สังเกต เราสามารถเข้าไปดูโฆษณา มันก็จะให้ตังค์ ตังก็ตังโดยการซื้อพวกงูนะ จะใช้ตังด้านบนของผมตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท ตัวนี้นะฮะจะเป็นคอร์ด แล้วก็อีกตัวนี้จะเป็น อ่า มันกับเพชรอะไรสักอย่างนี่แหละครับผม ซื้อพวกนี้ได้นะครับ จะเป็นสปิน มันเอ่อเขาเรียกอะไรครับ แต่ละเขาเรียกแต่ละส่วนนะครับมันจะมี damage ไม่เหมือนกัน เขาเรียก damage หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แล้วก็เยอะ มีเป็ดด้วยเห็นไหม มี สุนัข ตัวนี้เขาเรียกอะไร มังกรตัวนี้ ลองแฟงโอ้โห สุด ตัวนี้อะไรอ่ะ ไม่ชากอน คืออะไรวะ มังกรหุ่นยนต์ ตัวนี้จะเป็น โค้ชเนมของผม นะครับใส่ชื่อเลย โอเคก็ขอจบการ ไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชม ก็มันจะมีติดติดขัดขัดบ้างนะครับ ก็ ขอ